เราจะทำยังไงให้ AI ขององค์กรเราฉลาดขึ้นด้วยข้อมูลภายในของเราเองจริง ๆ ค่ะ แล้วที่สำคัญที่สุดเลยคือทำยังไงให้เรามั่นใจได้ว่ามันจะไม่มโนหรือกุเรื่องขึ้นมาเอง นี่คือโจทย์ใหญ่ที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ค่ะ เราจะมาสำรวจเทคโนโลยีที่ชื่อว่า RAG แล้วก็เบื้องหลังที่เปรียบเสมือนสมองของมัน นั่นก็คือ Vector Database
ใช่เลยครับ วันนี้ภารกิจของเราคือการลงมือสร้างผู้เชี่ยวชาญดิจิทัลประจำองค์กรกันเลย เราจะมาคลายปมศัพท์เทคนิคที่ได้ยินกันบ่อยๆ อย่างembedding vector search ให้เห็นภาพว่าจริง ๆ แล้วมันคืออะไร และมันทำงานเชื่อมโยงกันยังไงในโลกธุรกิจจริง ๆ โดยจะอิงจากตัวเลือกต่างๆ บนแพลตฟอร์มอย่าง Vertex AI ของ Google เพื่อให้เห็นภาพที่จับต้องได้ ไม่ใช่แค่ทฤษฎีครับ
เยี่ยมเลยค่ะ มาเริ่มที่ก้าวแรกของการสร้างผู้เชี่ยวชาญของเรากันก่อนเลย เราต้องสอนให้มันเข้าใจภาษาของเรา ไม่ใช่แค่จำ keyword ซึ่งเหมือนว่าการค้นหาแบบเดิมๆที่เราคุ้นเคยกันมันไม่พอแล้วใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ จุดนี้แหละครับที่พาเราเข้าสู่เรื่องของ Semantic Search หรือการค้นหาเชิงความหมาย หลักการของมันคือเลิกมองหาคำที่ตรงกันเป๊ะๆ แต่พยายามทำความเข้าใจเจตนาที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังคำถามนั้นๆ ซึ่งหัวใจของมันคือเทคโนโลยีที่เรียกว่า Vector Embeddings ครับ
คำนี้ได้ยินบ่อยมากเลยค่ะ แต่ต้องยอมรับนะคะ แนวคิดที่ว่าจะเอาเอกสารสัญญา หรือรายงานวิจัยซับซ้อนมาย่อเหลือแค่ชุดตัวเลขหรือ Vector เนี่ย คือมันฟังดูเหมือนเรากำลังทำข้อมูลดีๆ ที่มีรายละเอียดลึกซึ้งหายไปเยอะเลยนะ มันจะจับความแตกต่างเล็กๆ น้อยๆ ของภาษาได้จริงๆ เหรอคะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ เพราะมันชี้ให้เห็นความมหัศจรรย์ของมันเลย คือตัวเลขพวกนี้ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาลอยๆ นะครับ แต่มันผ่านโมเดลภาษาขนาดใหญ่ ที่เรียนรู้ความสัมพันธ์ของคำนับล้านล้านคำมาก่อน ในเอกสารที่เราดูมา มีคำเปรียบเทียบที่เห็นภาพมาก เขาบอกว่ามันเหมือนการสร้างแผนที่ความหมายขึ้นมาครับ
แผนที่ความหมาย
คืออย่างนี้ครับ ลองนึกภาพแผนที่ดู บนนั้นเนี่ยอะไรที่ความหมายมันคล้ายๆกัน มันก็จะไปกองอยู่ใกล้ๆกัน อย่างเช่นคำว่า งบดุล กระแสเงินสดกำไรขาดทุน มันจะอยู่โซนเดียวกันบนแผนที่ ในขณะที่คำว่า คู่มือพนักงาน หรือนโยบายการลาพักร้อน ก็จะไปอยู่อีกโซนที่ห่างออกไป
อ๋อ
เพราะฉะนั้นมันไม่ได้ทำข้อมูลหาย แต่มันกำลังจัดระเบียบข้อมูลตามความสัมพันธ์ทางความหมายของมันต่างหาก
เข้าใจแล้วค่ะ
ประโยชน์ที่ชัดเจนเลยคือ ต่อให้พนักงานใหม่ค้นหาด้วยคำว่า อยากรู้เรื่องสวัสดิการค่ารักษาพยาบาล ระบบก็ฉลาดพอที่จะไปดึงเอกสารที่ใช้คำทางการว่า นโยบายเบิกค่ารักษาพยาบาลสำหรับพนักงานมาให้ได้ ทั้งที่ไม่มีคำว่าสวัสดิการอยู่ในชื่อเอกสารเลยด้วยซ้ำ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ มันไม่ใช่แค่การค้นหา แต่เป็นการเชื่อมโยงความหมาย พอเรามีเครื่องมือที่เข้าใจภาษาเราได้ลึกซึ้งขนาดนี้แล้ว มันไปต่อยอดให้ AI ฉลาดขึ้นทั้งระบบได้ยังไงคะ ตรงนี้ใช่ไหมคะที่ RAG เข้ามามีบทบาท
ใช่เลยครับ RAG หรือชื่อเต็มๆ คือ Retrieval-Augmented Generation คือกระบวนการที่เอา Semantic Search มาใช้เพื่อสร้างผู้เชี่ยวชาญดิจิทัลที่เราคุยกันตอนต้น หลักการทำงานของมันมี 2 ขั้นตอนง่ายๆ ขั้นแรกคือ Retrieval หรือการดึงข้อมูล เมื่อมีคนถามคำถามเข้ามา ระบบจะใช้ Semantic Search ที่เราคุยกันไปเนี่ยแหละ วิ่งไปค้นข้อมูลที่เกี่ยวข้องที่สุดจากคลังความรู้ขององค์กรเรา
ก็คือพวกเอกสารรายงานอีเมลทั้งหมดของเราที่เก็บไว้
ใช่ครับ ที่ถูกแปลงเป็น Vector และเก็บไว้ใน Vector Database
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนให้ AI ทำข้อสอบแบบ Open Book นั่นเอง แทนที่จะให้มันตอบจากความจำที่อาจจะผิดหรือเก่าไปแล้ว ก็ให้มันไปเปิดหนังสืออ้างอิงที่ถูกต้องก่อน
เป็นคำเปรียบเทียบที่ใช่เลยครับ เป๊ะมาก และนั่นก็คือขั้นตอนที่ 2 Augmented Generation หรือการสร้างคำตอบพร้อมข้อมูลอ้างอิง พอมันได้ข้อมูลที่ตรงประเด็นที่สุดจากคลังความรู้ของเรามาแล้ว ระบบก็จะส่งข้อมูลชิ้นนั้น พร้อมกับคำถามตั้งต้นไปให้ AI หรือ LLM
เพื่อใช้เป็นบริบท
Grounding ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญที่ช่วยลดปัญหาการหลอนหรือ hallucination ของ AI ได้อย่างมหาศาลเลย
เพราะมันไม่ได้คิดเองแล้วแต่ตอบโดยมีเอกสารของเรากำกับอยู่
ถูกต้องครับ แต่ว่าหนังสือดีแค่ไหน คนอ่านจะเข้าใจลึกซึ้งแค่ไหน ก็ขึ้นอยู่กับคำถามที่เราถามด้วย ซึ่งเดี๋ยวเราต้องกลับมาคุยเรื่องนี้กัน
น่าสนใจมากค่ะ พอพูดถึงคลังความรู้หรือสมองที่ 2 ที่ว่านี้ มันคงไม่ได้มีแค่แบบเดียวแน่ ๆ ในเอกสารที่เราดูมีตัวเลือกหลากหลายมากบน Vertex AI สำหรับทีมที่เพิ่งเริ่มต้น ควรจะมองหาอะไรก่อนดีคะ มันซับซ้อนไหม
ไม่ซับซ้อนอย่างที่คิดครับ โดยเฉพาะตัวเลือกแรกที่ออกแบบมาสำหรับคนเริ่มต้นเลย นั่นคือ RagManagedDb ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า Manage คือเป็นตัวเลือกตั้งต้นที่แทบจะเรียกว่าเสียบปลั๊กแล้วใช้ได้เลย
โห ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ ไม่ต้องตั้งค่าอะไรให้วุ่นวาย เบื้องหลังมันทำงานบน Google Cloud Spanner ที่ขึ้นชื่อเรื่องของเสถียรและความถูกต้องของข้อมูลสูงมาก เหมาะสุดๆ กับการทำ POC หรือ Proof of Concept ที่อยากเห็นผลเร็วๆ หรือแม้กระทั่งองค์กรที่อยากได้ระบบที่เสถียรแต่ไม่อยากมีภาระดูแลเอง
ฟังดูเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากเลยค่ะ แบบที่ไม่ต้องมีผู้เชี่ยวชาญด้านฐานข้อมูลก็เริ่มได้เลย แต่แม้ได้ยินเสียงหัวหน้าทีมวิศวกรลอยมาเลยนะคะว่า แล้วถ้าอยากปรับจูนประสิทธิภาพล่ะ อยากควบคุมอัลกอริทึมการค้นหาเองล่ะ แบบนี้ RagManagedDb คงไม่พอแน่
นั่นนะครับ คือจุดที่จะขยับไปตัวเลือกถัดไป Vertex AI Vector Search ตัวนี้เป็นบริการที่แยกออกมาเลย ถูกสร้างมาเพื่องาน Machine Learning โดยเฉพาะ ให้ความยืดหยุ่นและการควบคุมที่สูงกว่า แต่ก็มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่มากขึ้น
ๆ อ๋อ
นี่แหละครับ คือจุดแลกเปลี่ยนที่ชัดเจน ถ้าคืนวันศุกร์อยู่ๆบริการเราดังเป็นพลุแตก คนเข้ามาถาม AI พร้อมกันเป็นหมื่น ถ้าใช้ Vector Search ทีมของเราก็ต้องเตรียมพร้อมรับมือกับการขยายระบบหรือ scalability เองนะ
เห็นภาพเลยค่ะ เป็นการเลือกระหว่างความสะดวกสบายกับความสามารถในการปรับแต่งอย่างละเอียด และนอกจากตัวเลือกของ Google เอง ในเอกสารยังพูดถึง partner ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เพื่อให้เห็นภาพของระบบนิเวศทั้งหมด เขายกตัวอย่างมา 2 ตัวที่น่าสนใจคือ Weaviate กับ Pinecone
ค่ะ
สำหรับ Weaviate จุดเด่นของเขาคือเป็น Open Source มีความยืดหยุ่นสูงมาก และมีฟีเจอร์เด็ดคือ Hybrid Search
Hybrid Search
คือมันค้นหาได้ทั้งแบบ Semantic ที่เราคุยกันและค้นหาแบบ Keyword ไปพร้อมๆกัน เหมาะกับงานที่บางทีเราต้องการความแม่นยำของคำเฉพาะทางมากๆ แถมยังรองรับข้อมูลหลายรูปแบบ เช่น ค้นหาจากรูปภาพเพื่อไปหาข้อความที่เกี่ยวข้องก็ได้
โห อันนี้น่าสนใจมาก แปลว่าถ้าเรามีคลังรูปภาพผลิตภัณฑ์ แล้วอยากค้นหาด้วยคำอธิบายมันก็ทำได้ แล้ว Pinecone ล่ะคะ
ส่วน Pinecone เขาจะเน้นไปที่ประสิทธิภาพความเร็วสูงมาก ๆ สำหรับการค้นหาความคล้ายคลึง หรือ similarity search โดยเฉพาะเลย เหมาะกับงานที่ต้องการเปรียบเทียบ Vector จำนวนมหาศาลแบบ real time ครับ
สรุปแล้วมันคือการเลือกเครื่องมือให้เหมาะกับงานใช่ไหมคะ ถ้าเพิ่งเริ่มอยากได้อะไรง่ายๆ ไป RagManagedDb ถ้าเป็นทีม ML ที่อยากควบคุมทุกอย่างไป Vector Search แต่ถ้ามีความต้องการเฉพาะทางมากๆ เช่นอยากได้ Hybrid Search หรือรองรับหลายประเภทข้อมูล ก็อาจจะมองไปที่ partner อย่าง Weaviate
ถูกต้องเลยครับ การมีตัวเลือกหลากหลายแบบนี้ทำให้องค์กรทุกขนาดสามารถเริ่มต้นได้ตามความพร้อมของตัวเอง
โอเคค่ะ กลับมาที่ประเด็นที่เราค้างไว้ก่อนหน้านี้ เรื่องของคำถาม ต่อให้เรามีระบบ RAG ที่ดีเลิศ มี Vector Database ที่ทรงพลังแค่ไหน แต่ถ้าเราถามหรือสั่ง AI ไม่เป็น ก็เหมือนมีผู้ช่วยที่เก่งแต่ซื่อบื้อหรือเปล่าคะ
เป็นประเด็นที่สำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ครับ RAG ทำหน้าที่เป็นบรรณารักษ์ที่เก่งมาก ไปหาหนังสือหน้าที่ใช่มาให้ แต่ prompt ที่ดีคือตัวที่บอก AI ว่า พอได้ข้อมูลหน้านี้มาแล้ว ให้ช่วยสรุปเฉพาะ 3 ประเด็นสำคัญ เปรียบเทียบข้อดีข้อเสีย แล้วเขียนออกมาในรูปแบบอีเมลถึงผู้บริหาร มันคือการควบคุมผลลัพธ์สุดท้ายครับ
เหมือนเราต้องเป็นคนออกแบบบทบาทให้มันด้วย
ใช่เลยครับ ในเอกสารมีองค์ประกอบของ prompt ที่ดีอยู่หลายข้อเลย ที่น่าสนใจก็เช่น การกำหนด Persona หรือบทบาทอย่างที่เราคุยกัน เช่น คุณคือที่ปรึกษาทางการเงินที่ต้องอธิบายเรื่องนี้ให้ลูกค้าที่ไม่มีความรู้เรื่องการลงทุนเข้าใจ
อ๋อค่ะ
หรือการกำหนด response format หรือรูปแบบคำตอบที่ชัดเจน เช่น ขอคำตอบเป็น JSON format หรือสรุปเป็น bullet point ไม่เกิน 5 ข้อ ทั้งหมดนี้คือการเปลี่ยนจากแค่ถามคำถาม ไปสู่การมอบหมายงานให้กับผู้เชี่ยวชาญดิจิทัลของเราครับ
วันนี้เราเดินทางกันมาครบกระบวนการสร้างผู้เชี่ยวชาญดิจิทัลเลยนะคะ ตั้งแต่การสอนให้มันเข้าใจความหมายของภาษาเราด้วย Semantic Search และ Vector Embeddings การสร้างสมองที่ 2 ให้มันด้วยระบบ RAG เพื่อให้มันตอบโดยอิงจากข้อเท็จจริง ไปจนถึงการเลือกคลังสมองหรือ Vector Database ที่เหมาะกับความต้องการของเรา และปิดท้ายด้วยศิลปะของการสั่งงานมันผ่าน prompt ที่ดี
ถ้ามองในภาพใหญ่ทั้งหมดนี้ หมายความว่าอุปสรรคในการที่องค์กรจะสร้าง AI ที่รู้ลึกรู้จริงในข้อมูลของตัวเอง มันลดลงไปมากแล้วครับ ประเด็นมันไม่ใช่แค่การสร้างแชทบอทที่ตอบคำถามทั่วไปได้ แต่มันคือการสร้างผู้เชี่ยวชาญดิจิทัลที่เราไว้ใจได้จริง ๆ เพราะทุกคำตอบของมันยืนอยู่บนฐานข้อมูลที่เป็นความจริงขององค์กรเรา
เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทรงพลังมากจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ แล้วผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดไว้อย่างหนึ่ง เมื่อระบบเหล่านี้กลายเป็นเรื่องปกติในองค์กร ความท้าทายต่อไปอาจจะเปลี่ยนจากการค้นหาไปสู่การสังเคราะห์ข้อมูล
อืม
ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้า AI สามารถดึงเอกสารทุกฉบับที่เกี่ยวข้องกับประวัติการตัดสินใจในโปรเจกต์หนึ่งๆตลอด 5 ปีที่ผ่านมา ขึ้นมาได้ในไม่กี่วินาทีคำถามรูปแบบใหม่ที่เราควรจะถามมันคืออะไร เราจะถามมันได้ไหมว่า ช่วยวิเคราะห์เอกสารทั้งหมดนี้ แล้วหารูปแบบความเสี่ยงที่ทีมผู้บริหารมองข้ามไปบ่อยที่สุดให้หน่อย นี่อาจจะเป็นจุดที่ AI ไม่ได้เป็นแค่ผู้ช่วย แต่เป็นคู่คิดเชิงกลยุทธ์ที่มองเห็นในสิ่งที่มนุษย์อาจจะมองไม่เห็นก็เป็นได้ครับ